สวัสดีทุกๆท่านครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาหาหอยโข่งกัน ที่ผมบอกว่า สระผมเนี่ย มันจะมีหอยโข่งเยอะ ดูซิว่าหอยโข่งมันยังจะอยู่หรือเปล่า ที่หาก็ง่ายๆครับนี่ครับ หาเศษไม้มาอันนึง เดี๋ยวเราไปเขี่ยๆตรงบริเวณ ผักตบชวา คือหอยโข่งเนี่ยมันชอบอกินซากของผักตบชวาครับ อตอนนี้ไม่รู้ว่ามันจะยังมีอยู่ไหม เดี๋ยวเรามาเขี่ยหาดูกันครับ อืม คือถ้าบ่อไหนเนี่ยที่มีผักตบชวาเนี่ยครับท่านผู้ชมครับเนี่ยลอยๆอยู่ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า จมแล้วมั้งเนี่ย จมครับผมไม่ได้เลย อ่ามันต้องไวนิดนึงครับเพราะว่าถ้าเราไปเขี่ยโดนมันแล้วเนี่ยถ้าจับไม่ทันปุ๊บมันก็จะ ดิ่งตัวลงข้างล่างเลย เมื่อกี้ตัวเบ้อเริ่มเลยครับ แต่จมไปแล้ว อ่า คือ ถ้ามีผักตบชวาในบ่อนะครับไม่ต้องห่วงครับ มันจะมี หอยโข่งอยู่แน่นอน แต่ถ้าบ่อไหนที่ไม่มีผักตบชวาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าหอยโข่งมันจะอยู่ไหมและอีกอย่างหนึ่งหอยโข่งเนี่ยมันจะไม่ชอบ อ่าพวก สารเคมีปุ๋ยเคมีอะไรประมาณนี้ ถ้ามีปุ๊บเนี่ยมันจะตายทันทีครับ แล้วก็มันจะย้ายถิ่นฐานมันจะไม่อยู่ อ่าเดี๋ยว ไปฝั่งนี้ โอ้ นี่ครับก็เคลียร์ไปอย่างเงี้ยครับเรื่อยๆ หาไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ตอนนี้หญ้ากำลังจะรกหน่อย ผมต้องมาเคลียร์ กับหญ้าที่สระ นี้กันหน่อยละ นี่ครับ เคลียร์ไปเรื่อยๆครับแต่บางทีเราเรามองไม่เห็น มันมีแต่เรามองไม่เห็น <coughs> เดี๋ยวเอามือจับเลยดีกว่า ผมว่ามันมีอยู่แหละ เนี่ย ก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึงครับบางทีแล้วถ้าหากว่า เราเจอมันตัวหนึ่งเนี่ย มันจะอยู่กันเป็นคู่ๆครับ โดยปกติแล้วนะที่ผม ที่ผม หา มันจะชอบอยู่เป็นคู่ อืม เอ๊ะหรือมันยังไม่ขึ้นครับเพราะว่ามันมีเวลาขึ้นของมันด้วยนะ สงสัยมันยังไม่ขึ้นมาครับ อ่ะเห็นละ เห็นละตัวหนึ่ง อยู่ไกลหน่อย อยู่ไกลหน่อยครับผมนะถ้าจับไม่ทันนี่มันจะดิ่งทิ้งตัวทันทีครับนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ตัวใหญ่ แล้วถ้าหาเจอตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเจอ มันจะเจออีกตัวเพราะมันชอบอยู่เป็นคู่มันจะต้องอยู่แถวนี้แหละอันนี้คือวิธีการหานะครับผมทำให้เป็น อ่า ตัวอย่างเฉยๆว่าถ้าหากว่ามันมี ผักตบชวาในนี้แล้วอะ มันจะมีหอยโข่งมาแน่นอน อ่าอย่างนี้ครับ ก็เป็นตัวอย่างเนาะสวัสดีครับ